ดูหมอลำ สาวนาจะหลวยพาเลาะ ครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปของ ทีมงานนะครับ ที่ถ่ายโดยทีมงานช่องผู้ใหญ่ลีมูซี สาวนาจะหลวยนะครับ วันนี้ก็ จะพาไปดูหมอลำนะครับ ที่อำเภอนาจะหลวย ชาวบ้านเขาจัดงานนะครับจัดงานแล้วก็จ้างหมอลำมา ฉลอง
โลกยังหมดภาษาละคนโลกไตหัวใจเป็นเปลี่ยนทางพอถ้าห่างผัวยาบางป่าพี่สิอาสารับอาบน้ำมาเลี้ยงไอ้บ่เทียงบ่ปาเราเมียคนเขาสิหาเอามาเติมลานางเอ้ยยาตับซึมหน้าเศร้าพระใจเจ้าแน่นอนเป็นผู้สอนกับพี่คนไข้เป็นผู้สอนกับพี่คนไข้เอาเมียไพ่แน่นอนแต่แบ่งขอปัดด้วยคนผู้สวยเมียของคนนั้นสิขอเรามีใจแข็งลงมาแค่ขอเตอเด้ออย่าบอกว่าผมนี่มากไหลใจกี่ลายเนี่ยหลงมักเมียของคนใจกี่ลายกี่ลายกี่ลายเนี่ยหลงมักเมียของพ่อพอเศร้าขอมักกันจะที่ยอมมวนกันจะที่ยอมมวนกันใจที่ยอมมวน เจ้าคุณติ่งวัชราเจ้า วันนี้เอาแบบสอบๆหักสาวเสริมสวยครับหักสาวเสริมสวย โอ้ยได้นังหัวใจบ้างบ่ดอกคำนังเจ้าผู้แก้มไปรวยสาวเสริมสวยเจ้าผู้รวยหุ่นโคเป็นคนที่ดงสดแอมเดี๋ยวเบิ่งแอมเบิ่งแก้มเบิ่งแก้มกระดวนนั่งแต่เพียงใจ เอาไหมอาจารย์เอาไหม โอ้ยเนาะ บาสีหลงบ่หลงย้อนผู้สาวนะฮานนี่เนาะสัน บอกว่าเอาเหรียญหามาลอยแล้วจะว่ามันหลงก่อนล่ำ เห็นแล้วใจสว่างส่วนนักตะวางในเทพนิยายเมื่อเลี้ยวจะเลี้ยวมองชายละเอเล็บมือใส่ใส่ใส่น้ำยาบางๆเห็นนางครั้งที่เดินผ่านจะมาเปิดร้านใกล้สี่แยกบ้านเอาบริการทั้งคนหนุ่มคนสาวสวยเป่าเป่าเป่าเสริมความงามไว้ตามมาใช้บริการไว้ตามมาใช้บริการตั้งแต่เปิดร้านไปจนถึงยามแลงบางคนพอแค่มาสองแนมบางคนพอแค่มาสองแนมลืมกินข้าวแรงจนลูกเมียมาตามของรับเจ้าไผ่มาเห็นกะซาของรับเจ้าไผ่มาเห็นกะซาสมดาราว่ากูก็ยังแพ้คนนั้นสมบ่ห่างคือพี่ก็เลยลงสมบ่ห่างคือพี่ก็เลยลงใจพะวงนางสาวเอาบ้า เดี๋ยวมาละตัดผมบ่เศร้าเดี๋ยวมาละตัดผมบ่เศร้าผมบ่ทันยาวฟ้าเที่ยวมาซอยได้ชิมยิ้มวันละน้อยได้ชิมยิ้มวันละน้อยดังแลบตาซอยมาเสริมกำลังใจ ขอบคุณสำหรับเจใหญ่หน้าเวทีครับผม ขอเพลงสาวแหล่ อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทยอยจัดให้เด้อช่วงนี้รู้สึกว่าหมอลำติดหนีหลายหลาย จดหมายสามซองเอื้อนน้องไส้โมหนึ่งสาวแหล่บ้านหน้าแม่ห้างมหาเสน่ห์จัดให้ตามคำขอในช่วงนี้กันละกันครับ เจ้าไปทางจดหมายสามซองครับอาจารย์ครับ จดหมายสามซองก็จะเอื้อนน้องไส้โมหนึ่งเนาะป่าเนาะ เชิญเชิญ ขอบคุณครับ ครับผม ครับผมครับผม จดหมายใครมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงงเจ้าเขาจะเริ่มส่งมาเป็นน้ำข้อความมีไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองคลวนคลางจะตอบไม่ตอบพี่ไม่บังคับตามใจบางที่ดังคนหมดหนทางจึงวอนอ้อนแฟนเห็นใจ เจ้าคงมีผู้จองไว้ผู้จองไว้ในหัวใจบ่เป็นพี่อันจดหมายอันนี้คงสั่งซ้ำละบ่อยากมองละหันบ่ชอบหากน้องฉีกมันเลยดัง เอาดังแกะฉีกมันเลยดังแกะ ไม่สะดวกไม่ว่างคำตอบหรอกนะไม่สะดวกไม่ว่างคำตอบหรอกนะไม่มีเวลาไม่ตอบว่าไม่เป็นไร จดหมายคนมีด้อยเอฟลมเอวกลมไม่รักพี่จะรักใครอุตส่าห์เขียนด้วยความเพียรสามสอง เจ้าบ่มองของตายแน่ของตายแน่ที่ต้นแขนกันหน้าทวนละคันแม่นวลบ่ส่วนที่ตามจอดเพื่อนละคันแม่นเบาสู่เพื่อนหัวอกพังดังแกะ เอาดังแกะหัวอกพังดังแกะ ถ้าหากดเลไม่แค่ไม่ตอบจดหมายถ้าหากดเลไม่แค่ไม่ตอบจดหมายไม่รักพี่ชายให้ส่งขึ้นมา ทั้งสามสอง จดหมายหน่อยสามซอง เขียนเดือนหนึ่งจะได้สามซอง ส่งมาให้ผู้สาวผู้สาวผลพอ่านจ่อย เจ้าผู้สาวสาวน้อยเจ้า สมองหัวแห้งแท้ เดือนเลื่อนเป็นพอสอวันนี้ไงรอแล้วก็ไม่กลับมา ไปลาไปลาปล่อยไอ้จมคงเกินไปไม่กลับมาหรือไปกินปลาน้องเดินละเมอเพื่ออยู่ทั้งคืนคอยนานยันกลานใจตาย โบราณกล่าวไว้ให้เห็นแล้วบอกไว้ให้เอิ้นหาทางมาหนึ่ง ยามท้อขอเป็นที่เพิ่งเอิ้นใส่บ่หนึ่งเพื่อรอปาฏิหาริย์ สาวไรบ้านเดี๋ยวผลบ่นานใส่เพราะปากปายังบ่เห็นโพนามาหาไอ้ผู้คอยไข่มีใจละปล่อยเอ็นลงตมเขาสังคมไปหลงมนใช่ไหนอยู่ใส่นอเจ้าไอ้ทุนเงาได้น้องมือไกลหน้าคนบ่ค่อยสบตากยันตาเจ้าอยู่เหลือเพียงว่าหนึ่งที่เป็นที่พึ่งพอได้เอินแอวสุดท้ายไอ้หมดบังแล้วพี่จะได้เธอกลับคืนมา หยดหวานคำตาก็แค่รอปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่า พี่ชายคนหนึ่งยังก็ฝันรอวันสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมาหา หน้าแฟนพร้อมอาบแค่ รอ ก้มหน้าใส่หมอหนึ่งอายเอิ้นถึงเจ้าตอนอ่อนน้ำตาเริ่มคอนดังนอนป้าอ่อนยามเย็นอยู่ใส่ละแฟนอายขึ้นพอไหลอายอยากเห็นผู้บ่น้อจะเพ่งต่อใจอายไหลคำแพงคิดฮอดเจ้าได้หลายหักแต่ตายหักแห้งแห้งอยู่ใส่หนอคำแพงคนไอเหงายังเฝ้า รอ วันเด็กเลินพ่อสอนตัวตองมัดใช้ใจไอใส่มาหนึ่งหาสาวคำน้ำน้ำเจ้าได้ยินบ่ว่ามีคนรอนั่นคืออาย นั่นคือ อาย เมียนครับเพลงนี่ล่ะป้า บ่เมียนเพลงอีหยังอีเนาะบัดนี้เนาะ ซื้อเพลงแม่ป๋า เสียงบนหนึ่งห้องพี่น้องเปิดหา <laughs> เอาไปต่อครับสาวแหล่บ้านหน้าสาวแหล่บ้านหน้า เดี๋ยวผมไปคืนทุกคนเด้อป๋าเด้อเพลงนี้ผมเคยได้ยินสักเทื่อ สาวแหล่น่าจะรวยขอเสียงนะครับ ยกไว้คลายไว้ครับผม ใครมาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอสาวแหล่บ้านนา ตาบานใครพบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาช่างสวยเด่นดังคืนจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีไอขอฝากหากน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหักให้สดใสยามแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือตีว่าไอ้อยากจนคนบ่มี ไอ้สิหาเงินทองมาขอแต่งขาดองแพงไอ้พร้อม จะไปขอได้โปรดน้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ แดนเซอร์สาวครับผมจากทีมงานบัวผันแดง เย้ ไอ้นี่จากบ้านนามาหาน้องบังประคองความหักให้โซใสยานแต่น้องคนดีว่าเห็นใจหรือตีว่าไอ้อยากจนคนบ่มี ขอบคุณครับ มาขอแต่งขดองแพงไอ้พร้อมจะไปขอได้โปรดน้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ขอบคุณสำหรับผู้สาวนะเวทีครับผม ขอบคุณสำหรับสาวชุดดำด้วย อายุผู้สาวโย อันเมาเหล่าเขาเมาเบียร์อีด่า เมาเหล่าเขาเมาเบียร์เนี่ย ฮะ อุ้ยน้อยเกิดต่อเจ้าจังอาสาวไม่ห่างคนละงามทำเป็นเคยมีแฟนแต่ตามมันธรรมดาละเกินแล้วนางนั่นเคยไปเอาเคยปนก็พอบาเป็นตาคาเอาหายหับใจไว้ก็พอฟังได้น้องเอ๋ยไอ้บังเชยแม่ห่างคนไทย สบายใจก็เพียงใดก็เอได้พูดได้คุยโอ้สวยๆแม่ชมพัดทัวกับโหเลยน้องเรื่องยาละถึงเป็นแม่ห้างก็บ่ได้ห่างคือกันพอสงกรานต์ยังคงมาพอในปีนี้น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่นี่แสนนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างผู้สาวตากลมมาเป็นเวลาสร้างแล้วแก้วตามีราคีปัดมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีปัญหายังเลย อำเภอโอวาสาวแม่ห้างนั้นมีดำเยเดอีลีเดอสมบัติการนั่งดีคือสิ่งที่พี่ต้องการพ่อเคยติดจอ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 เอาถือจอ